สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริศรา สาลิวัน รหัสนักศึกษา หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สามศูนย์เก้าเก้าสี่หก ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับสาย AV ค่ะ
สาย AV Composite Video สายสัญญาณภาพ เรียกว่าสาย AV Audio Video หรือ อาร์ ซี เอ Audio Corporation America ส่วนมากใช้สายสีเหลืองเป็นสายนำสัญญาณภาพ ที่รวมสัญญาณความสว่างกับสัญญาณสี มีสองแบบคือ อาร์ ซี เอ แจ็ค ที่หัวแจ็คตัวผู้จะยื่นออกมา และหัวแจ็คอีกแบบเรียกว่า บี เอ็น ซี แจ็คตัวผู้อยู่ด้านในและล็อกหัวได้ ส่วนสายสีแดงขาว เป็นสายสัญญาณเสียงซ้ายขวาแบบอนาล็อก มาตรฐานทั่วไป สีขาวจะใช้แทนสัญญาณฝั่งซ้าย และสีแดงจะใช้แทนสัญญาณฝั่งขวา เป็นสายสัญญาณวิดีโอคุณภาพต่ำ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นหัวต่อแบบ อาร์ ซี เอ ค่ะ
หัวต่อ อาร์ ซี เอ รู้จักในนาม Phono Conductor มักจะใช้ในการต่อระหว่างอุปกรณ์เครื่องเสียงภายในบ้าน หัวต่อ อาร์ ซี เอ ถูกคิดค้นโดย อาร์ ซี เอ Corporation ในต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อย และเริ่มรู้จักกันในชื่อ หัวต่อ อาร์ ซี เอ Mixer ในบางรุ่นจะมีขั้วต่อสัญญาณจากเทปหรือซีดีเข้าออก